อ๋อ สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่แม่ทุกคนที่อยู่ตรงนี้แล้วก็ที่ทางไลฟ์สดด้วยนะครับ เดี๋ยวผมอัดคลิปให้ลงอีกทีนึง อันนี้ครับพอแบบเขาเรียกว่าสิบ
Save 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 save
ครับก็อ่าสวัสดีปีใหม่ครับแม่ทุกคนนะครับอ่าปี สองพันหกสิบสามนะครับ ขอบคุณทุกคนขอบคุณกำลังใจนะครับ ที่มีให้มาตลอดสองปีนะครับ ก็ขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันนะครับ ที่ยังรักกันยังไม่ทิ้งกันนะครับก็อยากให้
ครับรักกันตลอดไปลูก
อยู่กันนะแบบนี้นะครับ ก็ปีใหม่นี้นะครับ ขอให้แม่ทุกคนนะมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ แล้วก็อยากให้สมปรารถนาสุขภาพแข็งแรงครับ ผมตลอดปีและตลอดไปที่สำคัญที่สำคัญรักผมด้วยนะครับ มองกล้องมองกล้องเร็ว
ขอบคุณครับอ่าช่วงนี้นะกับน้องวันวานนะฮะของโรงเรียนทักษะการเองนะครับช่วงนี้ก็เข้าสู่จังหวะรำวงเลยนะครับผม เข้าสู่จังหวะรำวงหน่อยฮะ
โอ้ สวัสดีครับ เดี๋ยวนะครับ อืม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  แต่คนเดียวจัง ใช่ไหมดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีสามร้อยหกสิบหกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็ ไม่มีอะไรนะครับ นะครับก็ถือว่าเป็น <coughs> วันสุดท้ายนะครับวันสุดท้ายนะครับของ ปีนี้นะครับผมนะก็ โอ้เจ็บ สวัสดีครับสวัสดีแม่แม่พี่ๆนะครับ เพื่อนๆนะครับมีพ่อพ่อมา <laughs> นะครับขอบคุณทุกคนนะครับ <coughs> จริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับผมแล้วก็อืม อ่าบางทีก็ มันก็คำเดิมๆมันนะครับนอกจากว่าขอบคุณนะครับนะก็ มันนี่ใบใบปีเก่าใช่ครับ ขอบคุณไปยังทุกคนนะครับเดี๋ยวผมจะ ระหว่างที่พูดชาร์จแบตรอดีกว่า แป๊บนึงนะครับ ถ้าสมมติว่าแบต แบตผมหมดทำไงครับ กลัวแบตหมดมาก ถ้าแบตหมดก็คือไฟดับเลยนะครับเนี่ย ทำไง อ๋อเข้าใจละ เปลี่ยนสีพื้นด้วยสดชื่นดีจังเปลี่ยนสีพื้น สีพื้นไม่ได้เปลี่ยนนะครับสีเดิมครับผม เรียกว่าสีพื้นอะไรครับ นะครับ สิวขั้นปีจะใช่ครับเนี่ยสิวผมแบบไม่รู้เป็นอะไรเจ็บมากนะครับ นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับสำหรับ ปีนี้นะครับทั้งปีนะครับผมนะขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ ยัง อยู่ด้วยกันครับที่ยังคอยให้กำลังใจผมตลอดนะครับผม จริงๆก็ ขออภัยด้วยนะครับอาจจะไม่ได้ขอบคุณนะครับทักทายโดยตรงนะครับทุกๆคนนะครับส่วนใหญ่ก็จะมาขอบคุณแบบ รวมๆสักส่วนใหญ่นะครับนะครับเนี่ยก็ขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับขอโทษจริงๆนะครับผมนะผมเชื่อว่าไม่มีคนไหนนะครับนะที่อยากให้ อ่ายังไงอะ พูดยังไงดีอะแบบ คนที่รักแบบเขาจากไปไงนะ พูดประมาณเนี้ยผมก็ต้องประมาณนี้เนาะครับอยากให้ทุกคนครับคนทุกคนก็ต้องการกำลังใจนะครับนะ ไม่ว่าจะผมไม่ว่าจะเป็นใครนะครับนะยังไงก็ขอบคุณนะครับอ่าไม่รู้สึกว่ามัน หนึ่งปีหนึ่งปีไม่ใช่ดีนอกจากวันนั้นก็สามปีแล้วนะครับมันยัง ทุกคนยังเหมือนเดิมนะครับยังให้กำลังใจเหมือนเดิมนะครับจุดนี้ก็ขอบคุณ ขอบคุณนะครับทุกคนนะครับผมนะ ขอบคุณไปยังอ่า อะไรอะรางวัลน้ำใจด้วยนะครับนะครับขอบคุณแม่ทุกคนนะครับ นะครับ ทุกๆบาททุกสตางค์ด้วยนะครับผมนะที่ตลอดมานะครับ นะครับจริงๆก็ผมผมเข้าใจว่าแม่แม่บางคนให้ผมทุกครั้งเลยนะครับแต่ผมก็ เอ่อผมเชื่อว่าบางคนผมยังไม่ได้ขอบคุณเลยนะครับผมนะ จริงๆก็จุดนี้ผมก็มันมันกำลังใจมันมีได้หลายอย่างนะครับเนาะว่ากำลังใจก็ได้ก็แบบ บางคนก็ไม่สะดวกไงก็แบบสมทบเป็นอ่ารางวัลน้ำใจไปไงนะครับก็ขอบคุณมากครับทุกๆอย่างผมรู้ว่ามันผมเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะครับผมก็ขอบคุณนะครับผมดีใจทุกอย่างเลยครับนะไม่ว่าจะให้ผมไม่ได้บอกว่าผมต้อง ได้มาอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นแค่มาให้กำลังใจแค่นี้ผมก็มีความสุขแล้วครับ นะครับ นะครับ เอ่อแล้วเราต่อไปขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณห้าร้อยแปดสิบเก้าคนนะครับผม นะครับ จะออกไปทำงานแล้วบ๊ายบายครับครับผมนะครับขอบคุณครับขอบคุณแม่ด้วยนะครับผมนะ นะที่บางคนนี่อยู่ต่างประเทศนะครับผมไม่ได้มาก็ส่งกำลังใจส่งรางวัลน้ำใจมาให้นะครับผมนะครับ แม่ที่อยู่ในไทยก็ส่วนใหญ่ก็เป็นทับหน้าเนาะเปรียบเสมือนทับหน้านะครับผม นะครับก็ เหมือนแบบช่วยๆกันนะครับขอบคุณมากครับผม ยังไงก็ฝากนะครับฝากช่วยดูกันนะครับดูแลกันนะครับอะไรผิดนิดผิดหน่อยก็ให้อภัยกันนะครับผมว่าผมผิดแล้วผมก็ขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่า นะครับอย่าเพิ่งโทรมานะครับ <laughs> นะ นะครับ ยังยังไม่กลับครับยังไม่กลับนะครับผม Happy New Year ครับผมสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะครับนะ กำลังใจให้ตลอดขอบคุณครับ ขอบคุณครับ พรุ่งนี้พูดอะไรผมลืมไปแล้วเนี่ยครับ พี่พูดอะไร สามปีผ่านมาครับผมขอบคุณนะครับก็ก็จริงก็ก็รู้แล้วเนาะก็ผมผมก็สัมผัสได้นะครับว่าทุกคนแบบรักผมจริงนะครับรักผมนะไม่ว่าอาจจะบางครั้งอาจจะมีปัญหาแบบ มีเรื่องแบบทะเลาะกันบ้างเงี้ยนะครับผมว่า อยู่ที่ เขาเรียกว่าใจต้องเข้มแข็งเนาะ ผมว่าปัญหาทุกวันนี้มันเกิดจากการที่เราไม่ไม่เปิดใจกันมากกว่านะครับผมมันเกิดจากความคิดส่วนตัวหรือว่าเราอาจจะ มองคอยคนนั้นสักคนหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับโดยที่บางทีเราอาจจะไม่ได้สัมผัสด้วยตัวเองเนี่ยนะ นะครับผมว่าบางทีผมถึงผมถึงพูดว่าการที่เราอยู่ในสังคมแบบนี้นะครับ การรับฟังผมว่ารับฟังได้ครับแต่ว่าบางทีเราต้องพิจารณานะครับทุกประเทศแบบรับฟังแล้วก็แบบ ต้องต้องมาพิจารณาว่าสิ่งที่ คือผมเชื่อว่าทุกคนนะครับน่าจะคิดเองได้เนาะในจุดนี้นะครับผม ดู เขาดอกครับผมเฝ้าบ้านคุณอาขึ้นมา <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณหกร้อยสี่สิบหกคนนะครับ <coughs> ติดตามกำลังใจตลอดไปขอบคุณครับ นะครับก็ ขอบคุณครับแล้วทุกคนรับกันนะครับนะ คือผมไม่รู้จะพูดอะไรนะครับนะมันคำว่าขอบคุณวันละกว่านี้มันก็พูดตลอดนะผมไม่ไม่รู้ว่าจะเอาคำไหนที่มันดีกว่านี้นะครับมันคือมันก็ไม่มีแล้วนะครับเนาะถ้ามันมันมีคำที่มันดีกว่านี้แล้วมันทำให้ทุกคนแบบรู้สึกดีกว่านี้ผมก็จะพูดแล้วนะครับนะคือผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรนอกมันมากกว่านี้นะครับ นะครับ ส่วนตอนแรกว่าจะไลฟ์สดดึกนะไม่ไม่กลัวแบบไม่มันอาจจะดึกไปหน่อยนะครับผม นะครับนะก็ขอบคุณนะครับขอโทษด้วยนะครับอ่าสำหรับ ที่ผ่านมานะครับถ้าผมแบบทำตรงไม่ดีเนาะ ก็ผิดพลาดประการใดนะครับผมนะก็ขออภัย นะครับปีใหม่แล้วครับนะ ปีใหม่แล้วทุกคนสัญญาว่าก็คงต้อง นะครับปีใหม่ค่ะ คงอยู่กันด้วยกันตลอดนะครับนะ <laughs> อ่าเข้าดาวที่ไหนครับไม่ได้เข้าดาวนะครับวันนี้ไม่ได้เข้าไม่ได้จริงๆผมไม่ได้เข้าดาวสักปีนะครับนะ หลับทั้งปีครับไม่ได้เข้าดาวนะครับผมมอง ตาก็รู้ใจครับขอบคุณครับ <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จริงในจุดนี้ผมก็ไม่เคยออกมาพูดนะครับนะ ก็คืออ่าหลายๆคนอาจจะเข้าใจแบบผมนะ ยังไงแบบ การที่ การที่เราตามศิลปินหลายคนนี้มันไม่ใช่ว่ามันนะมัน มันยังไง คือผมเข้าใจนะผมเข้าใจผมเข้าใจแม่ทุกคนนะครับว่าเราอาจจะ อ่า นะครับคนเรามันความชอบมันจริงๆมันชอบมันสามารถชอบได้หลายๆหลายๆอย่างอะเนาะไม่ใช่ว่าของบางทีอย่างบางทีตัวเราเองเราก็ชอบหลายอย่างนะครับไม่มันจะมันจะ อ่า เป็นไปได้ว่าเราจะชอบเพียงคนคนเดียวนะครับนะสิ่งเหล่านี้ผมไม่อยากให้มันจะเป็นประเด็นว่าทำไมต้องต้องติดตามต้องไปติดตามคนนั้นคนนี้นะครับอันนี้ผมไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้แบบไม่ได้ไม่ได้ว่านะครับไม่ได้ว่าหมายถึงว่าไม่ได้เราไม่ได้สนใจไม่ได้ปล่อยได้ตามเลยนะคือเอาเป็นว่าเราเราเข้าใจกันดีกว่านะครับผมนะให้รู้ว่าเรารักใครก็พอนะครับผมนะ ในการเป็นกำลังใจคนนั้นคนนี้แบบนี้เราไม่ว่ากันนะครับนะ เออสุขภาพดีตลอดไปครับผมนะจริงๆผมก็อยากให้สุขภาพดีที่แหละครับเนาะ นะครับ ปิดติดมีดีใจจะพูดดี ปีใหม่แล้วพูดการรู้เรื่องมากขึ้นนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับเดี๋ยววันนี้ก็ไม่รู้ทำอะไรนะครับเนาะเดี๋ยวเราเพียงให้ฟังดีกว่านะครับอืม ก็คงต้องแบบอ่านิดนึงนะในส่วนของปฏิทิน ขอโทษคำเวลานิดนึงนะปฏิทินได้แล้วนะครับปฏิทินได้แล้ว นะครับหน้าตา ปีใหม่แล้วมีแฟนได้ <laughs> หาให้ดีครับไม่หาให้ดี ปฏิทินนะครับประมาณนี้นะครับ หน้าตาจะประมาณนี้นะครับผมนะก็ ในแต่ละเดือนก็ ให้ดูกันไปนะครับ ปฏิทินได้แล้วนะครับตอนนี้ก็ส่งมาที่มาปางเรียบร้อยแล้วนะครับรอให้พี่เขาส่งว่างแล้วไปส่งนะครับผม นะครับ นะครับทุกๆครั้งที่ผมโพสต์ที่ผมอะไร พูดอะไรแบบนี้มันจริงบางอย่างเราก็อยากผมก็อยากให้ทุกคนแบบคลายเครียดนะนะไม่ได้มีอะไรมากมายแล้วนะครับนะทุกคนก็ไม่ต้องไป ไปคิดไปอะไรว่าไม่นะครับไม่ไม่ได้มีอะไรนะครับนะ จะปีไหนก็รักเหมือนเดิมขอบคุณครับอืม ขอต้อนรับคนที่พอจะ <laughs> อันนี้ก็แล้วแล้วแต่นะครับแล้วแต่แม่ทุกคนนะครับผมนะ นะครับผมอันนี้คือผมพูดถือว่าแบบแบบผมกลัวเป็นเป็นปัญหาไงนะครับนะ เผื่อแบบทะเลาะกันอย่างเงี้ยนะครับตัวนี้ก็ กลัวแบบเข้าใจกันนะครับ ไม่พูดเรื่องแฟนคลับเนาะ ครับผมไม่พูดดีกว่านะโอเคนะครับ แจกแจกแฟนคลับทุกคน <laughs> แม่ จริง ผมแจกอะถ้าแจกแจกไม่ทั่วนะ แจกไงอะ มารับที่บ้านได้ไหม <laughs> ไปเลยนะครับไป มันคันนะมันคันแบบ มันคัน มันเจ็บนะมันเจ็บแต่มันมันคันอะไม่รู้เป็นไร เดี๋ยวไปสักครู่นึงนะครับสักครู่นึง สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ครับผม จริงๆอ่ะเออ ผมก็ทำมาเผื่ออยู่นะครับนะว่าแบบไปงานเงี้ยอาจจะเอาไปแจกนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมขอส่งตามที่ตามครีมอยู่นะครับผมก่อนนะ แม่สอดเมือนสวย จัดไปครับผม วันนี้ไม่พูดเยอะนะครับร้องเพลงอย่างเดียว <coughs> ประเด็นคือเจ็บคอมากตอนนี้ เจ็บคอแล้วแบบมอง พอร้องแบบมันบางร้องไปนานแล้วบังคับเสียงไม่ค่อยได้นะครับ ขอให้รวยๆทุกคนนะครับผม คิดฮอดทุกคนนะครับผม ไม่รู้ว่าร้องเสียงต่ำได้หรือเปล่านะเพลงวันนี้เนี่ย ปกติชอบร้องเสียงต่ำ งามประทับใจ ได้มาแม่สอด ท่ามกลางอ้อมกอดแดนดินถิ่นภูผา ป่าไม้สายทานชื่นตระการตา เมื่อมองสุดขอบฟ้า สีครามแสนงามน่ายม ใครนะใครเสกสรรปั้นแต่ง ช่างงามทุกแห่ง ชุ่มเย็นเมื่อคราหน้าฝน ลมหนาวพัดมาชื่นช่างกมล โอ้แม่เมยสายชน ก้ามกลางระหว่างสองแดน ผู้คนโสภาหน้าตาสดใส วจีไพเราะจับใจ ท่องไปทั่วทุกถิ่นแคว้น เจ้าพ่อพะวงผู้เคยปกป้องดินแดนพ่อคุณสามชนคลองแคว้นชายแดนเมืองชอดนานมา ยามนี้ใครได้มาแม่สอด อุ่นไออ้อมกอดตราตรึงให้หวนคืนหา เมืองสุดประชิม ริมไม้เหมือนมีมนตรา เพชรงามมณีเลอค่า สมยามแม่สอด เมืองสวย ผู้คนโสภาหน้าตาสดใส วจีไพเราะจับใจ ท่องไปทั่วทุกถิ่นแคว้น เจ้าพ่อพะวงผู้เคยปกป้องดินแดนพ่อคุณสามชนคลองแคว้นชายแดนเมืองชอดนานมา ยามนี้ใครได้มาแม่สอด อุ่นไออ้อมกอดตราตรึงให้หวนคืนหา เมืองสุดประชิม ริมไม้เหมือนมีมนตรา เพชรงามมณีเลอค่า สมยามแม่สอด เมืองสวย ลงไปก็ไปลุ้นไปนะครับมันแบบเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับผม มันร้อน มันร้อนคือมันร้อนมากเลยนะครับอ่าแป๊บนึงนะผมจะดึงใส่ดึงใส่ก่อนนะครับ พระจันทร์ไม่เต็มดวงขอบคุณครับ เอาเวอร์ชัน final ดีกว่าเนาะ ร้องเพลงนี้นะเหงาจนเหงานี้ไม่ได้ร้องนานมากเลยเพลงนี้นะครับ เงามันหาย มีเพลงเดียว เดี๋ยวก่อนนะ มันจะได้เวอร์ชันแบบแรกๆครับ โอ้นน ช่างมันเถอะเวอร์ชันไหนก็ได้มา ในคืนที่ลอย นั่งคอยจนเหงา เอาข้างเกยเขา คอยเขากลับคืน แสงดาวก็เลือนแสงเดือนก็หายไร้คนข้างกายโทไร แม่เงา มันเหงา จนเหงา อย่างนี้ไม่มีไม่มีแสงไฟส่องให้จ้องมองเงา มันเหงา จนเหงา มันหายไร้คนข้างกายอยู่ได้ก็เพียงลำพัง คำว่ารอไม่มีตัว ก็รอเหมือนเดิม มีเงามาเพิ่มพร้อมทุกเติมเสริมด้วยความเศร้า พื้นดินสูงต่ำมันช้ำด้วยน้ำตาเรา วอนเดือนฝากดาว ส่องสกาวขอ เงา ฉันคืน มันเหงา จนเหงา อย่างนี้ ไม่มีไม่มีแสงไฟส่องให้จ้องมองเงา มันเหงา จนเงา มันหายไร้คนข้างกายอยู่ได้ก็เพียงลำพัง คำว่ารอ ไม่มีตัว ก็รอเหมือนเดิม มีเงามาเพิ่มพร้อมทุกเติมเสริมด้วยความเศร้า พื้นดินสูงต่ำมันช้ำด้วยน้ำตาเราวอนเดือนฝากดาว ส่งสักเงาขอ เงา ฉันคืน แม้แสงริบหรี่ จากหิ่งห้อยก็เหงา รอ โอ้ย จะจบแล้วจำเนื้อผิดนะครับผม โอ้ย จำเนื้อผิดครับ กระเป๋าแบรนด์แฟนทิ้งอันนี้ผมไม่มีงานแม่ทิ้งหรือเปล่านะเนี่ย ดาวเอ๋ยดาวน้อยเจ้าลอยสูงเด่น ใครๆเขาก็แลเห็นว่าเจ้าสูงเด่นเหนือดาวดึง เจ้าเป็นดาว ที่พี่อาจเอื้อมไม่ถึง อยู่เหนือดาวดึง พี่จึงได้แต่แลมองสักทีหนึ่ง ดาวเอ๋ยก่อนนั้นเจ้ายังไร้ค่า ใครๆก็ไม่นำพาไม่เลิศเลือกว่าแสงดาวเรืองรองเจ้า สกาว จึงมีคนเฝ้าคอยปอง เด่นเหมือนดาว ทอง สักวันจะมองวิญญาณ ก่อนนั้นเจ้าคิดถึงพี่หรือเปล่า ก่อนพี่จะมาเป็นดาว ใครเขาส่งเจ้าเข้ามา เฝ้าอุ้มชู จนเจ้าได้เป็นดารามีแสง พอแล้วครับ เนาะ ถึงเวลา เราต้องจากกัน นะครับ ไปว่าแค่นี้ก่อนนะครับผมผมว่ารู้สึกว่าคนดูก็น่าจะเบื่อแล้วเหมือนกันนะครับร้องเยอะเหมือนกันนะครับวันนี้ครับ ขอบคุณนะครับผมแม่ๆทุกคนนะครับผมขอบคุณกำลังใจนะครับขอบคุณสามปีที่ผ่านมานะครับวันนั้นไม่ว่าจะปีในก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมนะขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกๆดวงใจแล้วก็ทุกๆคอมเมนต์นะครับที่เข้ามาทักทายกันนะครับ นี่ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมผมก็ จริงๆก็เท่าไรก็ไวไวอยู่นะครับเดี๋ยวแบบ เอ่อนกเจ้านก คือจังเกวียนบ่มีไม่ค่า หน้างานห้ำใส่ขี้ดิน คือจังนกใต้ตกย้อนฟ้าปินแค่ได้ยินคำว่า บ่ได้ฮักกันแล้วเฮาบ่สมกันแล้ว ก็คำมันเอาไว้ ก็หลบมาไหนครับ โอเคนะครับผมนะขอบคุณทุกคนนะวันนี้ก็สวัสดีปีใหม่นะครับสวัสดีปีใหม่เนี่ยแต่ยังไม่ถึงเวลาหรอกนะครับแต่ว่าผมก็จะสวัสดีปีใหม่ก่อนนะครับสวัสดีปีใหม่นะครับแม่แม่พี่พี่ แฟนๆทุกคนที่ติดตามผมนะครับผมนะไม่มีอะไรให้นะครับนอกจากเสียงเพลงนะครับผมเสียงเพลงที่อาจเพราะบ้างไม่เพราะบ้างเพียงบ้างนะครับผมนะต้องขออภัยจริงนะครับผมบางที มันแล้วแต่นะครับผมถ้าช่วงไหนที่ผมแบบไม่สบายก็เสียงเพี้ยนหน่อยนึงนะครับผมยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ทนฟังกันนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกรางวัลน้ำใจที่มอบให้ที่ผ่านมานะครับผม ยังไงก็ขอให้ทุกคนปีใหม่ปีนี้นะครับขอให้แม่ๆทุกคนมีความสุขนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับผม เจอแต่สิ่งดีๆนะครับ ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมานะครับผมปีนี้ยังไม่ปีที่เราไม่รวยขอปีนี้ขอให้รวยนะครับปีนี้ค้าขายไม่ดีปีนี้ก็ขอให้ดีขึ้นนะครับปีนี้ยังไม่มีคู่ขอให้มีคู่เร็วๆครับผม นะ นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ขอบคุณมากครับเดี๋ยวไว้พบกันใหม่นะครับผมปีหน้านะครับ ฝันดีนะครับสำหรับคืนนี้นะครับสวัสดีปีใหม่ทุกคนครับสวัสดีครับฝันดีครับผม บ๊ายบายครับ